สวัสดีครับพบกับ O jo ชาแนล ครับผมวันนี้ เราอาจจะมาช้าสักเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องขออภัยกันเนาะซึ่งวันนี้ผมเลยมีเมนูเด็ดครับ เมนูอาหารจานเดียวมานำเสนอนะครับ ผมนั่นคือเมนูสปาเกตตี้ผัดซอสปลากระป๋องนะครับ เรียกว่าเป็นอาหารจานเดียวที่ง่ายสะดวกและก็น่ารับประทานด้วยครับ ผมที่สำคัญ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ขอให้ทุกคน มาชมกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันดีกว่าครับทุกคนไปเลย ครับผมมาดูส่วนประกอบของสปาเกตตี้ผัดซอสปลากระป๋องเรานะครับ ผมประกอบด้วยเส้นสปาเกตตี้ครับผมไข่ไก่ ปลากระป๋องนะครับผมหอมใหญ่ มะเขือเทศนะ กระจุยกระจายนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไป ทำกันเลยครับ เดี๋ยวเราทำการ ต้มเส้นสปาเกตตี้กันนะครับ อันดับแรกใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะ พอน้ำทำ น้ำเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่เส้นไปเลยนะครับผมเส้นสปาเกตตี้ไปเลย เดี๋ยวจะต้มประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะครับ ให้แบบเส้นเขาสุกดีๆเลยนะ พยายามคนไม่ให้เส้นติดนะครับผม ครับ ตอนนี้เส้นสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราทำการตักเอามา แช่ในน้ำเย็นกันเลยนะครับ ครับเรามา แช่ในน้ำเย็นเพื่อคลายความร้อน นะครับ จะทำให้เส้นไม่เกาะติดกันนะ ทำให้เส้นน่ารับทานยิ่งขึ้นเลยครับทุกคน เห็นไหมครับ เส้น น่ารับทานใช่ไหมครับผม เดี๋ยวเรามาผัด ซอสกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อันดับแรกนี่ใส่หอมใหญ่ลงไปนะผัดก่อนครับ ผัดหอมใหญ่ให้หอมเลยนะ จากนั้นตามด้วยมะเขือเทศครับผม ตามด้วยไข่เลยครับผม ผัดเสร็จปุ๊บ นี่เลยครับ ตามด้วยปลากระป๋องของเรา ขอโทษครับฝาหล่นเลย น้ำตาลลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็นี่ครับ ซอสหอยนางรม จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลยนะทุกคน
แต่ถ้าใครอยากจะปรุงรสชาติให้จัดจ้านเพิ่มขึ้นก็สามารถทำได้นะครับผม
ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ แค่นั้นเสร็จแล้วครับผมนี่แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วซอสปลากระป๋องของเรานะครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
นี่ครับผม สปาเกตตี้ผัดซอสปลากระป๋องของเรานะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่ารับประทานใช่ไหมครับผม by O jo Channel นะครับ วันนี้เมนูอาหารจานเดียวง่ายๆครับผม น่ารับประทานใช่ไหมครับนี่สปาเกตตี้ผัดซอสปลากระป๋องของเรานะครับผม by O jo Channel ครับจบไปแล้วนะครับหวังว่าทุกคนคงถูกใจนะกับเมนูสปาเกตตี้ผัดซอสปลากระป๋องของเรานะครับผมเมนูอาหารจานเดียวง่ายๆสะดวกสบายแล้วก็วิธีการทำไม่ยุ่งยากอะไรนะครับที่สำคัญอร่อยและสะดวกสบายครับผม คุณค่าทางโภชนาการก็มีด้วยนะครับ วันนี้วันพุธเนาะ เรา อาจจะลงคลิปช้าไปเล็กน้อยนะครับก็ต้องขออภัย แต่ยังไงมาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับผมซึ่งวันศุกร์เราจะทำ เมนูอะไรขอให้คนโปรดติดตามชมนะครับ ซึ่งวันนี้ O jo Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับที่สำคัญครับอย่าลืม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jo Channel กันด้วยนะครับมาชมกันเยอะๆนะมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย